สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดพลังงาน random ความรักกันเนาะ แต่วันนี้ก็คงจะเป็น 1/6 1/6 <laughs> ตลอดเลย สุดท้าย 1/6 นี่เท่าไหร่ไม่รู้นะ จากตัวไพ่กองหลักนะคะ ไม่แน่ใจ โอเค วันนี้ก็เป็นวันศาสตร์จีนเนาะ คนจีนก็จะ ไหว้บรรพบุรุษกันนะ เพื่อขอพรนะคะ แล้วก็ เหมือนเป็นวันที่แบบ เราแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนะคะเนาะอ่ะมาค่ะ วันนี้เรามาเข้าเรื่องของความรักกันซึ่งเหมือนเดิมค่ะลี่นะ จะสับไพ่ให้กับทุกคนได้ดูกันว่าเราสับไพ่จริงๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นลี่นะคะ ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราสับให้เห็นเลยนะ อ่ะ 1/6 วันนี้ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะถ้าเยอะมากมันก็จะไปตัดลง ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสับไพ่นี้ วันนี้เราเปิดไพ่พันตาแล้วก็เทพคตินะคะ แล้วแต่ใจ คือจริงๆลี่สั่งไพ่ Romance Angel มา แต่แบบยังไม่ได้เหมือนกับการขนส่งเขาแบบ ส่งผิดบ้านนะทุกคน ตามเรื่องอยู่นะทุกคนตอนนี้อะ ตั้งจิตนิ่งๆนะคะลี่ขอพลังงานครูบาอาจารย์ที่ลี่เพิ่งไหว้เสร็จนะคะ ขอให้ ได้ ดึงพลังงานหรือการอ่านไพ่อะค่ะของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยได้ตรงและแม่นยำที่สุดนะคะ มาเดี๋ยวเรามา อ่านกันเลย ยัง ทุกครั้งเรามาสำรวจสถานะคุณและเขาก่อน ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณ แล้วถ้าไม่ตรงเลยหรือใช่เป็นบางส่วนเนี่ยก็ฟังเอาเป็นนิทานก็พอนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะทุกคน พลังงาน สถานะของคุณและเขา ตอนนี้เป็นยังไง <gasps> สงครามคุณโอ้โกรธกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า มีคนทำตัวชิล นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ มีคนทำตัวชิลในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ พระอังคารขึ้นมานะคะ แข็งแกร่งมุทะลุฝ่าฟันอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ และในที่สำคัญก็คือ มีคนที่ ทำตัวไม่รู้ไม่ชี้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ที่ Tower ขึ้นมาเนาะนั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะจบกันไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะ ความเพิกเฉย ของ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ ต้องจบไป ซึ่งตอนนี้มีพลังงานของคนที่ใจสบายละ move on ออกมาจากในภาวะของความเครียดนั้นได้ละ แต่ในขณะเดียวกันมีหนึ่งบุคคลที่ยัง move on ไม่ได้และยังรู้สึก ไม่เข้าใจ ยังมีอารมณ์โกรธแค้น ยังมีอารมณ์ขุ่นเคืองอยู่นะคะอ่ะถ้าตรงไปต่อถ้าไม่ตรงก็ฟังได้นะจ๊ะ โอเค มาดูพลังงานนะคะ ฝั่งคุณก่อนนะ ฝั่งคุณก็คือจะฝั่งนี้เนาะ ขวามือของลี่นะคะ ฝั่งเขาก็คือซ้ายมือของลี่นะ ขอขยาย โอเค ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มี ฝั่งคุณเนาะ ฝั่งคุณ ถูกเขาควบคุมค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบสอน ชอบบงการ ชอบควบคุมนะคะ จนคุณรู้สึกว่า ความอดทนของคุณมันมีขีดจำกัดนะคะ ความอดทนของเราทุกคนนะคะ มันมีขีดจำกัดต่อให้รักมากแค่ไหน ต่อให้รู้สึกดีมากแค่ไหนอะค่ะ มันมีวันระเบิด ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลี่มองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมาฝั่งเขาอะทำให้คุณจะต้องแบบ ไม่เอาแล้ว พอแล้วเรียนรู้ความรักครั้งนี้พอแล้ว เจอคนแบบนี้คือ พอแล้ว ฉันรู้สึกว่าถ้าเจอคนแบบนี้ฉันรับไม่ได้อะฉันขอ ออกจากความสัมพันธ์นี้ไปดีกว่านะคะ พลังงานเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วฝั่งเขาล่ะ เกิดการทะเลาะกันจริงๆนะ ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างที่จะ ไม่ยอมซึ่งกันและกันนะ เท่าที่ลี่เห็นนะคะ ตัวเขาอะไม่ยอมเลยชัดเจนมากเนาะ เพราะว่าฝั่งพลังงานเขาขึ้นมาเป็นสเตน เขาอยากจะควบคุมคุณให้ได้ แต่ในเมื่อควบคุมคุณไม่ได้เนี่ย ก็ ก็ไม่เป็นไร นะเหมือนกับพลังงานเขายังมีความมั่นใจว่า ก็จะรอดู ถ้าเธอไม่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยสักวันหนึ่งเธอจะแบบเจ็บปวดแล้วก็เสียดายในความสัมพันธ์นี้ที่แบบจากฉันไปไม่อยู่กับฉันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแบบประมาณนี้เลย พลังงานคือแบบมั่นใจดีนะ คอยเฝ้ามองว่า เธอจะทนอย่างเงี้ยไปได้อีกนานแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ บางทีฟังแม่หมอก็อาจจะเหมือนแบบ ละคร เขาเรียกอะไรนะเสียงละครอะไรอย่างงี้ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> พากไปเรื่อยๆ ฝั่งคุณน่ะ โอ้ยฝั่งคุณไม่สนใจแล้วฝั่งคุณเป็นท้าวกุเวรแล้วก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองฝั่งคุณไปให้เวลากับการหาเงินหาทองจ้ะอะไรที่เป็นเงินเป็นทองหรือสร้างชื่อเสียงให้กับคุณน่ะคุณเอาหมดเลยนะช่วงเนี้ย คือคุณค่อนข้างที่จะแบบไปสร้างคุณค่าให้กับตัวเองซึ่งพลังงานนี้น่ารักมากๆและดีมากๆเลยค่ะ อยากขยายอะทำอะไรต่อ ไปหาผู้เชี่ยวชาญ ที่จะให้ความรู้คุณเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะว่า ถ้าสมมติทำอย่างเงี้ยมันจะสร้างมูลค่าเงินให้กับตัวคุณมากขึ้นคุณต้องทำอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้สิเราพรรคพวกคุณน่ะดีด้วยนะเอาจริงๆคุณดันไปเจอ connection ดีๆในชีวิตคุณน่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเอาเวลาไปใส่ใจกับเรื่องเขาสักเท่าไหร่แล้วอะเรื่องเขาคือมันเคยมีอิทธิพลกับคุณมากๆนะแต่ว่าณตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ คุณไป เคยได้ยินไหมคะว่าถ้าฉันจะรู้สึกว่าฉันร้องไห้ฉันขอร้องไห้บนกองเงินกองทองอ่ะมันก็คง happy กว่า มันจะเป็นประโยคประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆคำมันอาจจะสวยกว่านี้ มันเป็นอารมณ์นี้ขึ้นมานะคะฝั่งเขาล่ะ <laughs> ฝั่งเขาอะค่ะดูแบบภายนอกนะดูเป็นคนที่แบบ enjoy มากคือมีความสุข มีความรู้สึกแบบ แล้วยังไงฉันรู้สึกแบบสนุกสนาน happy ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อยู่ได้เลยสบายใจมาก บางคนก็อาจจะแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยออกเที่ยวสถานที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยบ่อยขึ้นเนาะช่วงเนี้ยฝั่งเขาอะนะคะ แต่ว่า ภายในใจนี้มันแสนเศร้าเหลือเกินนะคือรู้สึกเหมือนสูญเสียคนที่คอยดูแลและ take care ไป คือใจลึกๆเขามันไม่สามารถที่จะ โกหกตัวเองได้นะคะ มันเหมือนมันเขารู้ตัวว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้วอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบ ดึงคุณกลับมาได้แล้ว คุณดูไปไกลมากๆแล้ว แต่ใจลึกๆอ่ะ มองว่าเขาอยากขอโทษนะ แต่ก็ยังไม่เกิดการกระทำนั้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขายังแสดงออกมาว่าเขาอยู่ได้ เขาอยู่ไหว ทุกอย่างเขาควบคุมได้นะคะ ไปดูพลังงานต่อ พลังงานของคุณคือ แชง คำว่าแชง <laughs> เหมือนเปิดแผ่นป้ายไง ขออีก คุณเหมือนโดนพลังงานเขาแบบเรียกร้องความสนใจเหมือนกันนะ แต่คุณนิ่ง คุณนิ่งมาก คือคุณรู้สึกว่าค่ะ อย่ามายุ่งกับฉันตอนนี้จะได้ไหม ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันนะคะอยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากที่จะแบบว่า ปวดประสาทอีกอ่ะ คือแบบ เดิมทีพลังงานเขาอาจจะเข้ามาวุ่นเวียนในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณต้องแบบ ปวดประสาททำอะไรแบบหลายๆอย่างเพื่อเขาแล้วมันแบบมันไม่ใช่อ่ะ คุณเบื่อ energy นี้แล้วอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบ ต่อให้เขาจะมาในแบบรูปแบบไหนก็ตามอ่ะ คุณรู้สึกว่า นิ่งแล้วอ่ะ ไม่อยากทะเลาะด้วยแล้ว ไม่อยากที่จะแบบ ไป ในแต่ก่อนเนี่ย คุณอาจจะมีสิทธิ์ที่จะแบบว่า เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองก็ได้นะ ความยุติธรรมในสิ่งที่คุณควรได้รับ ความทุ่มเท ความเพียรพยายามเนาะ เพราะว่าจากที่แบบเป็นกรรมเทพที่ระเบิดไปแล้วอะค่ะ มันเหมือนกับ คุณถูกเพิกเฉยอะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า พอละ ยอมรับแล้ว ในความสัมพันธ์นี้ ถ้า มีใครคนนึงอยากจะชนะในความสัมพันธ์ คุณปล่อยเลยว่า งั้นเธอชนะไปเถอะ ฉันขออยู่นิ่งๆของฉัน แล้วก็เธอชนะเลยนะแต่อยู่ที่หนึ่งแล้วถือถ้วยคนเดียวนะจ๊ะ ฉันไม่ได้แบบว่ามานั่งปรบมือให้เธอว่า เธอได้ที่หนึ่งยินดีด้วยอย่างเงี้ย ไม่ พลังงานคุณไม่เลยนะคะ ต่อมาพลังงานฝั่งเขานะคะ ขึ้นมา The Magician เขามั่นใจนะว่าเขาจะเอาคุณกลับมาได้อะ ด้วยพลังงานของ Magician อะ เล่นแร่แปรธาตุเก่ง แล้วก็พลังงานเนี้ยสามารถที่จะแบบ ทำอะไรได้อะคือนักมายากลนะเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ จะพูดอะไรจะทำอะไรอย่างเงี้ย คือได้หมด คนคนนี้ มีวิธีการพูดที่ค่อนข้างที่จะ โน้มน้าวคนได้เก่งนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองอ่ะกำลังหาวิธีที่จะแบบ กลับมาหาคุณ กลับมาคุยกับคุณ เพราะเหมือนเห็นคุณค่าในความเป็นคุณนะคะ แต่ยังหาวิธีไม่ได้นะจ๊ะตอนเนี้ย แค่คิดแต่ยังหาไม่ได้ ไม่รู้จะกลับมายังไง มันเหมือนแบบถ้ากลับมาก็กลืนน้ำลายตัวเองอะแต่ถามว่าอยากกลับมาไหมอยากกลับมา เพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ยรถอะคือของที่มีมูลค่าใช่ไหมคะ แต่เขาอยากโอบกอดรถคันนี้ไว้แต่ก็ยังรู้สึกว่าแบบ ก็ยังหาวิธีที่จะกลับมาไม่ได้ขนาดเขาเป็นคนเก่งนะแต่เขาก็รู้สึกว่าครั้งเนี้ยคุณนิ่งจริงๆ คุณไม่เอาแล้วจริงๆ เขาไม่รู้จะใช้วิธีไหนที่จะกลับมาแบบรั้งคุณไว้ในชีวิตเขาแล้วอ่ะ นะคะ อ่ะพลังงานใบสุดท้ายเป็นพลังงานของคุณนะ ต่อไปนี้นะคะ การมองความรักของคุณหรือมุมมองความรักของคุณน่ะ คุณจะให้โอกาสกับคนที่ ยุติธรรมนะคะในความสัมพันธ์ที่สุด ไม่มีการบงการกันมีแต่ความเข้าใจซึ่งกันและกัน มันมีแต่ความช่วยเหลือกัน จับมือไปพร้อมๆกัน แต่หากถ้าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์แบบถูกบงการอะ จากหน้าไพ่อะคุณไม่เอานะคะคุณไม่เลือกแล้วเพราะคุณรู้สึกว่า คนเราอะโตขึ้นหรือไพ่ Hermit คือไพ่แห่งการที่ไปตระหนักรู้หรือเรียนรู้นะคะเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้พิจารณาหรือมีเวลาในการพิจารณาความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่า ไม่แฟร์นะคะถ้าฝั่งนั้นยังปรับพฤติกรรมไม่ได้ยังไงคุณก็ไม่ได้อยู่ในช้อยในตัวเลือกของคุณอยู่แล้วนะคะเพราะคุณรู้สึกว่า ตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนดีแล้วก็สามารถที่จะเจอรักดีๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้เวลานะคะแต่ดีกว่ากลับไปรับความสัมพันธ์เดิมแต่ไปเจอคนเดิมๆเนาะพลังงานขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เรามาดูบทสรุปไหมว่าความสัมพันธ์เขาและคุณเป็นยังไงขอ3ใบ เอาบทสรุปเลยนะ ขอ3ใบนะจ๊ะขอเปิด3ใบ มันก็คือเขารักคุณเลยนะในการที่เปิดครั้งนี้เนาะ คุณไม่กลับไปเอาความสัมพันธ์นี้แล้วนะ ไม่เอาแล้ว High Priestess ขึ้นมานั่นแปลว่า พระแม่กาลีด้วยนะ และพระแม่ปารวตีนั่นแปลว่าคุณอะ มีทั้งด้าน คุณมีเซนส์สัมผัสรู้ คุณจะเป็นดีก็ได้หรือจะร้ายก็ได้อยู่ที่คุณจะเอาด้านไหนของตัวเองออกมา ใจดีก็คือพระแม่ปารวตีถ้าจะดุจะร้ายกับคนที่ ไม่ยุติธรรมก็คือพระแม่กาลีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะไม่เอาคนคนนี้แน่นอนเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยกลับมายังไม่ทิ้งนิสัยเดิมค่ะก็คือขึ้นมาเป็นอสูรมูสิกะนะคะขึ้นมาเป็นนนทกก็คือแบบหลงในอำนาจบ้าในอีโก้ของตัวเองคิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองแน่นะคะไพ่ The Moon ขึ้นมาคือความสัมพันธ์นี้ toxic และเป็นพิษสุดๆไปเลยค่ะ นะ เวลาเราอ่านเพิ่งมาเห็นพลังงานไพ่ประมาณนี้นะขอ3ใบแล้วกันถ้า ผู้หญิงยโสคนนี้ฝ่ายตรงข้ามของคุณสลับกันนะคะถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาดูคนตรงข้ามของคุณคือผู้หญิงนะแต่ถ้า เป็นผู้หญิงเข้ามาดูฝ่ายตรงข้ามของคุณก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ขอ3ใบค่ะถ้าเขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณได้อยากจะพูดว่าอะไร เรายังลืมอดีตไม่ได้เราเจ็บมาเยอะก็ช่างไป ก็เป็นคนอย่างนี้ไปนะจ๊ะ อดีตอาจจะทำให้เขากลายเป็นคนอย่างนี้นะแต่เขาก็ไม่แต่อย่าลืมว่าจริงๆมันเปลี่ยนได้นะ เราไม่ชอบคนขี้หึงขี้หวงขี้จุกจิก ก็เป็นอย่างนั้นไปนะคะ เก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำนะ ประมาณนี้ นะคะ ก็ ตัวเขาเองก็คงต้องทำใจแล้วก็เก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำเพราะว่าพลังงานของคุณนะคะหลักๆแล้วคุณ ไม่เลือกเขานะคะประมาณนี้ค่ะ ถ้าพลังงานตรงใช่นะคะก็รับไปถ้าไม่ใช่ก็ ทิ้งเอาไว้ในแค่การดูแค่นี้ก็พอนะคะฝากกดติดตามคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกำลังใจให้ลี่นะคะอยากที่จะอ่านไพ่อย่างนี้นะคะในทุกๆวันเลยนะคะเป็นกำลังใจสำคัญมากนะยังไงฝากด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ